โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สามของทีมลูกยางสาวไทย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สามกลุ่มแปดที่เมืองอาร์ลิงตันสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ลงเล่นครบในสองสัปดาห์มีผลงานชนะหนึ่งและแพ้เจ็ดนัดมีเพียงห้าคะแนนอยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนรวม ซึ่งในสัปดาห์ที่สองทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะอยู่ในกลุ่มแปดร่วมกับสหรัฐอเมริกาเยอรมนีสาธารณรัฐโดมินิกันและแคนาดา โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สาม วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาไทยพบเยอรมนี วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาไทยพบสาธารณรัฐโดมินิกัน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สามนาฬิกาไทยพบแคนาดา